สนับสนุนโดยบัวหลวง M Banking โหลดแล้วใช้ได้เลยแถมมี reward
โอ้ยค่อยๆเคี้ยวลูกมันติดคอใช่ไหมลูก ค่อยๆเคี้ยวนะมันยาวมันยาว
ฝ่ายปกครองรวมทั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายได้ออกไปตรวจสถานบริการ
เมื่อกี้แม่ไม่ได้ตัดให้ใช่ไหมครับ
คำสั่งให้
ขอโทษนะ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด
ไม่ต้องขอโทษจีเกรักแม่อยู่แล้ว
โอเคขอบคุณครับอ่ะ
เมษายนนี้
เดี๋ยวแม่จะตัดผักให้
คาราโอเกะพบหญิงสาวอายุประมาณ 19-26 ปีจำนวน 8 คนคอยนั่งให้บริการ จึงได้ควบคุมตัวคนดูแลในข้อหา
เคี้ยวนะครับ
เปิดสถานบันเทิงโดยไม่ได้รับอนุญาต และจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขาย อีกแห่งสถานบันเทิงบริเวณหน้าตะวันแดงถนนบายพาสพบปิดบริการไปแล้วหลายร้าน เนื่องจากคนไม่กล้าออกไปเที่ยว ส่วนที่เหลืออีก 2-3 ร้านที่ยังไม่
เคี้ยวก่อนลูกเคี้ยวนะครับ
พบการกระทำผิดกฎหมาย
ตอนนี้มันจะผิดต้มๆแล้ว
ของจังหวัด
ครับ
โดยให้ปิดบริการ
แต่มันก็นิ่มๆนะครับแครอทอ่ะ
คลี่คลาย
ลองกินดูไหมล่ะ
โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดี
โอเคครับ
ประกาศระงับการ
อร่อยไหมครับ
พรมแดนไปยังเม็กซิโกและแคนาดา หยุดยั้งการแพร่กระจายของโรคโควิด -19 โดยคำสั่งนี้เป็นการห้าม
ผักอันนี้มันเค็มอ่ะ
ผ่านพรมแดนที่ติดกับ
เค็มไม่ชอบเหรอครับ
แต่ยกเว้น
มันเป็นผักอร่อย
ไปทำงานหรือมีธุระที่จำเป็น
ผักกวางตุ้ง
เสาร์นี้เป็นต้นไป
ผักกวางตุ้ง
ผู้นำสหรัฐยังย้ำว่าเป็นความร่วมมือกันเพื่อปกป้องชีวิตผู้ประชาชนอีกจำนวนนับไม่ถ้วน ซึ่งจะไม่กระทบต่อการค้าข้ามพรมแดน ในส่วนของผู้ติดเชื้อสะสมในสหรัฐเพิ่มขึ้นมาเป็น 15,219 ราย เสียชีวิต 201 ศพ ขณะนี้ที่รัฐอิลลินอยส์เพิ่งประกาศคำสั่งให้ประชาชนอยู่ภายในบ้าน เช่นเดียวกับรัฐแคลิฟอร์เนีย ส่วนรัฐนิวยอร์กสั่งห้ามธุรกิจที่ไม่มีความจำเป็น ให้ปิดบริการชั่วคราวไปก่อนในช่วงที่ยังคงมีการแพร่ระบาดของโควิด -19
อร่อยไหมครับ
โควิด 19
อร่อยไหมครับ
โควิด 19
ใช่ครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ปวด